สืบเนื่องจากไลฟ์สดเมื่อวานนะคะ หากพิมพ์พูดจาพาดพิงถึงลุงโทนี่นะคะ ดร.ทักษิณชินวัตรนะคะ ด้วยถ้อยคำที่ขาดสติ นะคะ ทำให้พ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านเกิดความเข้าใจผิดแล้วก็เกิดความไม่สบายใจจนกระทั่งสื่อเอาไปตีแผ่กันเยอะใหญ่โตนะคะ พิมพ์ก็ พูดแบบเด็กพูดกับผู้ใหญ่นะคะพูดในฐานะที่เด็กพูดกับผู้ใหญ่นะคะพิมพ์กราบขอโทษนะคะ พิมพ์กราบขอโทษลุงโทนี่นะคะดร.ทักษิณชินวัตรพิมพ์กราบขอโทษนะคะ อันดับที่สองก็คือพิมพ์กราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่พูดจาไม่น่ารักนะคะแล้วก็พูดจาปากไวนะคะพิมพ์สัญญาว่าพิมพ์จะคิดให้เยอะกว่านี้นะคะแล้วก็ จะ พูดจาหรือ จะไตร่ตรองนะคะให้มากกว่านี้นะคะแล้วก็สัญญาว่าจะเป็นเด็กที่น่ารัก กับผู้ใหญ่ที่ดีนะคะ คุณหมอสอสอท่านที่สอบตก ชมดิฉันว่า คุณพิมรี่พายกล้าหาญที่จะบอกคุณทักษิณแบบตรงๆ ดิฉันจะกล้าหาญ ให้ท่านดูค่ะ เริ่มเลยนะคะ ท่านเป็นหมอจริงหรือเปล่าคะ หรือท่านเรียนมาเป็นหมอแต่แก่ไปเป็นหมาคะ ท่านเลียดิฉันเก่งมาก ถ้าดิฉันกล้าหาญอย่างที่ปากท่านพูดจริง ทำไมตอนนี้ดิฉันทำโซลาร์เซลล์ ดิฉันขุดบ่อบาดาล ดิฉันติดไฟคลองเตยดิฉันทำเตียงสนามทำไมท่านไม่ชมว่าดิฉันกล้าหาญบ้างล่ะคะ ท่านอุตส่าห์แบกสังขารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์จำได้ไหมคะ ว่าท่านแบกสังขารวัยชราของท่านเนี่ย ขึ้นจากตัวเมืองเชียงใหม่300 กิโลเมตรด้วยความบุกบั่น ขึ้นไป บนดอยอมก๋อยเจตนาเพื่อจะจับผิดการทำบุญของดิฉันท่านจำได้ไหมคะ เมื่อท่านจับผิดแล้วท่านปลุกปั่นยุยง พูดจาไม่หยุดเหน็บแนมแดกดันดิฉันและพูดให้ตนและพวกของตนเข้าใจดิฉันผิด ท่านจำได้ไหมคะ วันนี้ท่านไม่เขินเหรอคะที่ท่านมาชมดิฉันท่านไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอคะ เขามีแต่ไม้ซีกนะคะงัดไม้ซุง ดิฉันไม้ซีก ของงัดกาฝากค่ะ จะไม่งัดไม่ได้หรอกค่ะท่าน